มือนี้สีผ้ามาเบิงวิธีเห็ดหมอหอนเนาะเป็นหมอหอนเพียหมอหอนโพนขีงั่วว่าสีเส,ส็บซัไดนตอนนี้ก็กำลังตุ่มพี่อายุสิเห็ดเจวเนาะอันนี้ก็เป็นเซฟเ็นงทรงตรงมาจากนครปากเซ่เซฟเอาจัดไปสิ่งที่เขาเกีย่ยมไหวเนาะก็ขึ้นมีพักมีหลอดมีเครื่องเคียงต่างๆแล้วกัน สำคัญก็คือสีนเนาะสีแล้กก็แเจวตัวน,นี้มันสำคัญที่สุดจ้ามาหอดตอนนี้กับขันตอนกินนะเนาะอาล่งหมอว้าวน่ากินมากเลยตอนนี้ก็รพองกินแล้วสาวๆบนวาหิวขาวเล้หอดโมแล้ะเนาะแต่มิตเตียมกินขอตัวไปกินข่าวก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าเห็นแล้วกินแสบๆแต่สิเอาลงให้เบิรงใหม่อีกเด้อไปละบ๊ายบาย <laughs>